อะไรนะ
อือฮึ
พร้อมยังอ่ะ
อ่าฮะ
โหมดโหมดยากโหมดยากที่สุดในเกมแล้วนะเว้ย
อ่าฮะ อ่ายากสุดแล้วกันเหรอ อ่ะ
โหมดยากที่สุดในเกมอ่ะ มันจะมาหาเราได้ในรถเลย
อ่า
อยากโดนเหมือนกันว่ะ
โอเค
พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ
สงสัยว่า
<chuckles>
คงไม่ใช่ปลอดภัยอะ
เอ้ยมีเสมอ อยู่หลังเพื่อนนะหลังเพื่อน
ทุกที่
<laughs> โอเคมาทำถึงสักที
อ่ะอ่ะนี่เหรอ
ใช่ลิ้นเป็นเชี่ยเลย <laughs> จะขายทิ้งกันไหมเออ
อ๋ออันนี้คือผู้ต้องหาที่จับมา
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นแบบว่า
<chuckles>
เออ
แบบไฟแบบตัวของกลางไงเราของ
ใช่ตำรวจใหม่ตำรวจใหม่ให้ไปตรวจของกลางมา
เราของเป็นไง
อ๋อ
ไอ้คุณนี่จ่าเลยเนี่ย
อ่า ชิบหายลืมสำเนียง
<laughs> อย่าคิดนานนี่
<chuckles> อีนี่จะได้จะจะมาจากอินเดียจะไหน
อุ้ยตำรวจอินเดียดิอย่างภาษาอินเดียนี่คุณต้องได้เลยใช่ปะ
เอาถั่ว ได้แล้วจะไหนอินเดียได้หมด
เออสักคำดิ
ฮารุนันมันดี
หมายถึงอะไรวะ
เป็นชื่อเป็นชื่อสำเนียงของอินเดีย
อ๋อ โอเค
ฮารุนันมันดีอย่างผมนี่มีชื่อว่าคารุนันมันดี
เออ
แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือนารีรูบาน
กูว่า
นามสกุล
กูว่ามันเป็นคำที่ไม่ดีแน่นอนเลยไอ้คุณอย่าลืมนี่ <coughs> วันนี้หัวหน้าเรามาให้เราได้เฝ้าเวรยามอีกแล้วเขาบอกว่าเฝ้า ใครสักคนที่อยู่ในสถานีตำรวจ
เฝ้ายามอีกแล้วจ้ะนะจ้านายจ๊ะ
อืม
ลิงโก้
แต่ถ้าที่มันไม่ได้เฝ้านะพี่
<laughs> เจ็บคอเลย
แม่งดูแบบล้างมากนะพี่
ใช่แล้วเขาบอกว่า อ่ารอบนี้ค่อนข้างโหดเลยนะแบบว่า คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนแหละไอ้นั่นมันอาจจะตามมาที่รถเราได้เลยนะ
ฮะ
กลับบ้านไหมจ้านาย
อย่างแรกที่จะเอาไปก็คือ
ผมสตาร์ทรถกลับบ้านเลยได้จะมานะจ้า
เซ็นเซอร์เลย เอ้ยใจเย็นดิเราต้องเชื่อฟังหัวหน้า
ไปเลยจ้านายเดี๋ยว
ฮะ
<laughs> ขาสั่นเลยแค่หน้าประตูก็ขาสั่นแล้วอะ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจอินเดียนำเองเสียงอะไรนี่
เสียงอ่าเสียงประตู
ไปเลยได้เลย
มาเลยจ้า
มืดชิบหายเลยเวน
อย่าทิ้งผมนะ
ไม่รู้อะถ้าถ้ามันมาตัวใครตัวมันเลย
<chuckles> อีนี่จะนายเราจะมาสำรวจห้องนี้กันแล้วใครหายไปคนหนึ่งวะ
<laughs>
<chuckles>
เอ้ยมาก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยววางเซ็นเซอร์อ่ะ
มา เลยจะนายมาเลยจะนายจ้า
อุ้ยมืดมากเลย
นี่เราจะไปสำรวจกันที่
วายโอ้โหกูโดนเลยเห
อุ้ยอุ้ย
อ้อ
อุ้ย
รอ กลับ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 ดีกว่า
ทำไร
<laughs> กลับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่จะนายฉันว่ามันอยู่ตรงนี้จะนาย
ของหายเลยอ่ะ
หายเลยเหรอ
เออไฟฉายหายเลย
ชิบหายแล้วชิบหายจะนาย
หายแล้วไปแล้ว
เหี้ยไฟฉายหายเลย
ไปกัน <chuckles>
ไป
แล้วถ้าเอาไฟฉายหายด้วยเหรอ
ไฟฉายหายเลย
จะเป็นเอาไปคุยกับมัน
เฮ้ยเขาชอบภาษาอินเดียหรือเปล่า
ไม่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 เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ <chuckles>
ใครพูดเยอะคนนั้นจะโดนล่อด่ะ
อย่างนี้เลย
ระวังนะนายจ๋าเซ็นเซอร์มันระบอกไปทางนั้นน่ะ
กลัวที่ไหนล่ะจ้าจาย
อุ้ยโอ้โห
ไอ้
โอ้โหมันชอบเลื่อนรูปทิ้งด้วย
ตำรวจอินเดียอย่างเราเนี่ย
เอานี่คุณเป็นอินเดียด้วยเหรอนี่
เหนื่อยด้วย ใช่แล้วอยู่ๆผมก็เป็นอินเดียขึ้นมา
แล้วกู แล้วกูกลายเป็นคนใต้เฉยเลย
กูก็เหนื่อยเหนื่อยเราพวกเราตำรวจอินเดียเว้ยจะเข้าไปเลยเหรอ
มามาเดี๋ยวเอาบังนำเองเอาบังจะไปขายทัวร์
โอเคอาบัง
ตอนนี้ตอนนี้ อี เอ็ม เอส แม่งเกี่ยวอยู่เลยครับ
เออ มันอยู่แถวนี้จ้ะนาย
อะไร โอเค
ระวังนะจ้ะนาย
อุ้ยถูกตกใจหมดที่ไฟลอยมามันอยู่ใต้บันไดเอ้ยมันอยู่ตรง
มันมันมันไปตรง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอเคโอเค
โอเคกูโดนอีกแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชม
อุณหภูมิเมื่อกี้ผมจำไม่ได้นะแม่งติดลบเลยเมื่อกี้
เหรอ
ติดติดลบใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ก็น่าจะ
ติดลบ
จำไม่ได้ก็ต้องไปดูใหม่หรือเปล่า
ไม่ลบสิบ
เออต้องไปดูใหม่
เออ
<laughs> จำไม่ได้ก็ต้องไปดูใหม่ดิ
<chuckles>
ไปดูใหม่เลยจ้ะนาย
เมื่อกี้ไม่
เว้ยอะไรไปแป๊บแป๊บ
เมื่อกี้แม่งโคตรนัวเลย
<chuckles> ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอเคซ้ายหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมาอยู่ข้างหน้า
อือ
เหมือนเหมือนจะไม่ดีเลยผมรู้สึกไม่ค่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปละ
สบายเลยจ้า
คือคนตูดลุกไปละ
เฮ้ยแต่อย่าลืมว่ามันออกมาข้างนอกได้นะ
อย่างน้อยเราก็อยู่ไกลมันอยู่อะยัง
ไป อี เอ็ม เอส ใครถือเมื่อกี้จำได้ปะผมให้ใครถือสักคน
อะ
ไม่มีอะฮะ
เอาแล้ว อ๋อข้างหน้าไงนี่อ่าเดี๋ยวผมถือเองก็ได้ครับ
ไปถือเลยจากก่อนคุณจะต้องเอา
ไปไปไป
อี เอ็ม เอส นั้นมารายงานผลให้กับพวกเรา
เออ
ได้เลยครับ
ถึงคุณไม่รอดพวกเราก็รอด
ออกไปเลย <chuckles>
อ่ะ
ไปเรายกพวกกันไปผีไม่กลัวหรอกเรามาสาม
อุ้ย
ไปใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยถือแล้วกูวิ่งแล้วว้า
อุ้ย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 โอ้โหประตู
ช่วยด้วย
ถือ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 ไม้กางเขนหรือสิ่งป้องกันไว้
เอาประตู ไม่รู้ถือไฟถือไฟไม่รู้ถือไฟ
ไป ดีๆจะนายจ๋า
ถือไฟ
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยพีพีไม่พีตัวนี้ไม่เฮียนะครับจ่า
ยัง
ไปเลย อี เอ็ม เอส เรายังไม่ได้ผลรายงานเลย
ใช่แล้ว
เราเรา
จากก่อนคุณก็ต้องไปให้มันสุดๆไอ้สะ
โอ้ ย
โอ้โหแม่งมันมันฟุบฟิบไปข้างหัวครับ
เฮ้ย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 
กูโดนปะเนี่ยกูโดนเปล่า
ไม่ไม่รู้ว่าครับเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโดน
<chuckles>
โอ้โหแม่งพวกพวกคุณดิเชื่อใจได้นะ
ปิ่นกลัวยุงเขาอ่ะยุงมาจากเขาอ่ะ
ทิ้งผมอะ อุ้ยบัวโดนมันก็เด้งอยู่ในยุทธเลย
ไอ้สัส
ฮัลโหลโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรครับ
เฮ้ย โอ๊ยเอาอีก
อุ้ย
เสียงร้องไห้
แล้ว
ใจเย็น
ร้องไห้หา
โรตีไปจะไหน
ครับ
พ่อเธอหรือ
โรตีไปจะไหนโรตีไปจะไหนโรตีไปจะไหนโอ๊ยอะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
อะ
ไป
ลาตีดิบ
วิ่งอย่างเดียวเลย
จงเชื่อหลายๆครั้งแล้วคุณเป็นอะ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เอ้ย
ใจหมด
กายกรรมอุ้ยโอ้โห
อุ้ยอีนี่จะได้จ้ะ
อามิ is is amazing
you say
จุดเทียนแล้ว
ไลเราเบบี้
ว้า
อุ้ย
ไลเราชิบหายแล้วกูจะโดนแล้ว
อย่าไม่ใช่กูอย่ากู
โอ้ยเหี้ย
อย่าอย่า
อย่า
ตกใจ
เพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งดิ
กูอย่ากู เดี๋ยวกู
ยายตกใจนะจริงๆ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิ่งอย่างเดียวเลยพวกคุณเนี่ย
ผมผมไปแค่คบเพลิงครับ
นี่
โอเคไปเลยจ่าเบน
เทียนอีกเล่มหนึ่งเทียนอีกเล่มหนึ่ง
ไปหาอีกเล่มนึง
เทียนนี่นี่นี่
คุณมีพัสดุโอ้
อุ้ยจริงด้วยเทียนจริงด้วยเทียนจริงด้วยออกก่อน
อุ้ยอุ้ย
ไป
ออกก่อนออก
ออกกันก่อน
อ
ไปไป
เลย
อก
วิ่งครับ
โอเคผีแขนคอจริงด้วยมันไม่เห็นจะออกนอกบ้านเลย
คุณอย่าไปทักมันสิ
คุณอย่าไปพูดดิเดี๋ยวมันก็ออกมาเปล่า
เดี๋ยวก็โดน เออ โอเคตอนนี้เสบียงครบมือแล้วจ้ะนายเตรียมตัวตายได้เลยไอ้
เอ้ย
แล้วนาย
ผีเวร
แล้วนายอันนี้อันนี้มันใช้ง่ายเหรอไอ้เกลือนี้
คลิกซ้ายเพื่อปา
เอออย่าเพิ่งยาวอย่าเพิ่งป่านะ
คลิก
เรา
คลิกซ้าย
หรือไม่ก็
คนป่าไปตัว
เหรอ
หรือ
ก่อนนั่นแหละนั่นแหละ
อย่าเพิ่งทุกคนอย่าแตกตื่นมันก็แค่
เออโอเค
โอเคมองหน้าไว้มองหน้าไว้
โอเคโอเค มองอยู่นิ่งๆแล้วมอง
อย่า
มองหน้าไว้
ไว้
ตั้งสติตั้งสติ
มองไว้ มองไว้มองไว้
ตั้งสติตั้งสติ
มึงอะตั้งก่อน มึงเดินหนี
<laughs>
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอยดิ
เรื่อยๆเลยมึงเดินถอยเรื่อยๆเลย
เขาเรียกว่าตั้งหลักอะไรจะนาย
ตามมา
เฮ้ยเราเราต้องไปตรงเซ็นเซอร์นี้มันผีมันอยู่แถวนี้นะ
ฮัลโหลราจู you want to go with friend with me you want to go friend with me you want to play with me
เอาไอ้เสื้อแดงเนี่ยไอ้เสื้อแดง
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหน้ไหนไหน
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแล้วรอเลย
อยู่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 
ไหนไหนไหน
เราจะไม่หนี
ไหนไหน ไหนอยู่ไหน
ช่วยด้วย
อย่ากู
เอ้า
ไหน
เอ้ยมันเด้งดึง
ไหนวะ ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไหนอะผมไม่มี
เห็นไหมอย่าหนีเลยว้ายหนีเหี้ยอะไรไอ้สัส
You want to go ราตรีรูวัน
หัวอ้ายมาแล้ว
อุ้ย
มารอรออยู่ตรงนี้เดี๋ยว
อย่าไปหยองเปิดไฟก่อน
ไหนหมา
มืด
อู้
มา
อุ้ย
ใครโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา
ว้ายช่วยกูด้วย
แล้วมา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 แล้ว
มาเออเออ
เออสองคอมโบไป
เออไปดีเลยอะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนเฉยมันก็เห็นกูหล่นดีนะเพื่อนกูช่วย
ดีแล้วใจที่ข้ามีสัจจะไม่นั้นเจ้าแตกแล้ว
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ
เอ้ยซินเวอร์บนก็ปาไปแล้วนี่อ๋อนี่ไง
ใช่แล้วใช้ไม้ไม้อะไรวะไม้กางเขนไม้กางเขนอันสุดท้ายอุ้ยทำไมมันง่ายจังวะนี่หมดยากปะเนี่ย
ไม้กางเขน มา คือโอ้แก้จริงปะวะ
ไปพี่ พี่ไปอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวมันบีบคอเอา
โอ้ผีโคตรกระจอกเลยสัตว์
อย่าพูดดิ อย่าพูดดิ
พูดพูดงี้คนพูดแบบนี้มักจบไม่สวยนะ
แต่เรายังไม่เคยเห็นข้างบนนะอยากไปดูข้างบนอ่ะ
ปาปาปาไปก็ไป
ไปก็ไปมาอาคาน่าดีอะอยากสำรวจก็ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของตกของตก
ไม่ตก
เฮ้ยไหนไหนไหน คุณคุณคิดไปเองหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้มันตกจริง
ไหนอะ
ๆได้
นี่
อ๋อยังไม่โดน
ยังยังยัง
เอ้ยกระจกใครอยากดู
คุณคุณก็คิดไป ไม่ไม่นะครับผมผมผมเขียนนะครับ
<laughs> ไม่เอาแน่ๆแล้วกู
ไม่เอาครับ
อะไร
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครไป
ไม่รู้
เฮ้ยมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ชั้นไหนครับ
น่าจะเป็นชั้นรักเธอ
เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวก็
ไปเลย
เฮ้ยอะไร
คิมิโนโตะไอ้เหี้ยดังครับ
<laughs> กรุบกรับเลยขนมกรุบกรอบ
โอเคมันก็ไม่ได้กว้างนี่ ฮัลโหล
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยไหนไหนโผล่มา
โดนมาแน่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 แม่จ๋า
มา ระวังระวังของหล่น
เฮ้ย
ผมยังไม่ อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยมาแล้วของกูหล่นไอ้
ไหนไหนเฮ้ยของกู
อู
อุ๊ย
รับเองกูรับเอง
ใช่ไหม
อืม
เอ
อุ๊ย
รับแล้วรับแล้วไปเอากระจกไปเอากระจก
อเฮ้ยโปเกบอลโปเกบอลโปเกบอลอยู่ไหน
ปะ ปะ
หยุดบ้านดิ
อ้าว
เอ้าโปเก
อ้าว
<chuckles> หยุด
บอลกูมาแล้วเมื่อกี้
อ้าว
ไหนอะ
บอลตก
มันแตกเหรอ
ตรงไหน ตรงไหนอะบอล
ไม่บอลอยู่เนี่ย บอลบอลอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เอาหยิบไปปาเลยไปปาเลย
ไหนไหนไหน
ไอ้เซ็นเซอร์อยู่ห้องนี้แล้ว นี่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 ห้องนี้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 
ไอ้เหี้ย
ไหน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 
แล้วอะไรมันตกวะเนี่ย
ห้องข้างหน้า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 มาเร็วมาเร็วมา
นี่ไงไปปาปา
อุ๊ยอุ๊ยปา
เร็วมาเร็ว
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ปาปาปา เอ้า
เฮ้ยปาไปไหนแล้ว
ไอ้ มึงโยนมาเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเอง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 
ไปไปไปผมตามอยู่ผมตามอยู่ไปไหน
ฉันเลือกนายไปเลยปิกาจู
เออเรียบร้อย
อือ
โอ้อะไรวะ
อันนี้โหมดยากแล้วเหรอ
ยากจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
เอ้ย จิวะ
อ๋อมาแล้ววัยรุ่น โหมดยากชิบหาย อย่างแรกที่เข้ามาใช้เซ็นเซอร์ก่อนผมรีบนะผมเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะรีบ
นี่ไง เอาเอาเลยเหรอ
ไปละ
เอาเอาเอาเลยเหรอ
โอเคครับโชคดีนะครับ
<laughs> ผมจะวางเซ็นเซอร์แล้วผมก็รีบกลับมา
ไอ้เหี้ย กูใส่
ไปละ
<chuckles>
จับเพชรแล้วก็จับก่อน
คนเอก ครับผมครับ
จ่าเดี๋ยวผมจะเป็นจ่าทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ยยศไม่เลื่อนเลยใช่ไหมหลังจากที่จับผีเมื่อไหร่ตัว
ใช่แล้ว <laughs> รถยศไม่เลื่อนเลยอย่าจับแต่ผีคนร้ายไม่เคยจับ
เห็นเห็น
ไอ้ผีร้ายตัวนั้นที่อยู่ในที่ทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันคาบอะไรอะคาบเลือด
อุ้ยคาบ คาบเลือดคาบเลือด
อุ้ย โอ้โหข่าวโบ๊ะเลย
โหเจอของดีเลย
คาบเลือดอุ้ยผี
เอาไปเอาเอาไปนะครับ
และไอ้
เอาไป
ความมืดกับผีแวมไพร์
คราบเด็ก เฮ้ยอยากโดนดูดเลือดจังเลย
โอ้ยใจเย็นดิเออเดี๋ยว
อยากโดนดูดคอครับอยากโดนไซคอ
เออ
เดี๋ยวคอพวกมึงก็หมุนอีกอะ
เฮ้ย <chuckles>
<laughs> กูไม่ช่วยนะ
ผมอยากจะโดนดูดจริงๆผมอยากเป็นแวมไพร์
อันนั้นอะไร
เฮ้ยนี่มันไอเทมอะไร
แวมไพร์ทไวไลท์
ของเล่นเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนนะ
สับ อุ้ยคราบเลือดอีกแล้ว
ไหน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 
สวัสดีครับ
รับไหม
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เอ้ย
เฮ้ย
ครับ
นี่มันกระจกนี่วา
<chuckles>
ผมจะถือกระจกนะแล้วก็พวกคุณก็
มา
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ผมเห็นมันเดินมาแหละ
ผมว่าเราไปกันดีกว่า
ถ้ากูว่าวิ่ง
เราว่าเราอยู่ตรงนี้อุ้ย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 ไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไรอะ ว้า
<chuckles>
เหี้ยกูวิ่งดีกว่า
โอ้โหไม่มันมันพาผมมาห้องล็อกเกอร์ครับเอาแล้วพวกคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่หน้าประตูแล้ว
อันนี้อะไร ก่อนที่คุณจะเข้ามาเนี่ย
อุ๊ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ยังไม่ทันเดินไปถึงไหน
โอ้
ไอ้เหี้ยกำลังเดินมาโดนอีกแล้วอ่ะ
ดูท่าแล้วผีจะชอบจากกรน่าดูเลยนะ
เออ เขาชอบคุณหรือเปล่านะ
พวกคุณครับพวกคุณว่าผมหน่อยครับผมผมหาทางออกไม่เจอครับ
ได้เลยได้เลยคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไปครับผมส่งทีมงานขึ้นไปรับแล้วครับ
ผมผมกลัวมากครับไม่อยู่ห้องไหน
ไอ้ มากับผมเลยดิ <chuckles>
ผมดูกระจกอยู่อ่ะอ๋อผีอยู่ตรงที่คุณอยู่พอดีตรงบันไดตรงนั้นอ่ะ
ได้เลย เดี๋ยวผมชิบหายแล้ว
อ้าว
ว้ายแล้วมันก็เอาเอากูไปด้วยแหละจริงด้วย
ผี เดี๋ยวผมคุยกระตานเดจาวูหน่อยได้ไหม
โอเค
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหน้ามืดตามัวคล้ายเป็นลมครับ
โอเคพระเจ้า
<laughs> กูก็ตายได้แล้วเลย
ไม่คุณก็ผมเนี่ยแหละนะ
ระวังของตก
ไปแล้ว ไปอยู่แล้ว
ไปอยู่ครับโกยเอ้า
มันยังไม่มีอะไรเลย เราลองจุดเทียนไหมถ้ามันถ้าจุดเทียนถ้าครบสามเล่มถ้ามันขึ้นแสดงว่าเป็นแวมไพร์ผมว่าแวมไพร์แน่นอนเลยเพราะว่าเราเปิดไฟเยอะแล้วอ่ะมันไม่ใช่
โอเค
มันมีมันมีแบบวัดเฟนทีฟอะเอาไปคนหนึ่งกันนะ
ความมืด อ่ะใครเอาไฟแช็กมา
นะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเป่าวะ
เร็ว
โอ
เฮ้ยเงียบๆ
เร็วเร็
้
ดิ
วเร็ว
คนชอบหมี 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 คน คนชอบหมี
ถือถือถือสิ่งของที่มัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ตือ ดือ ดือ
ตอนนี้คือผมมีของป้องกันตัวนะ
ตือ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  ตือ ตือ ดือดือ
แต่ขอป้องกันตัวมาดิ
ผมไปเอาคบเพลิงไหมครับคบเพลิงคบแจงผมอุ้ย
โอ้
อะไร
อุ้ย
เฮ้ย คุณโดนแล้วเหรอ
อุ้ย
ผมต้องตามคุณไปช่วยคุณ
ผมโดนรอบสองแล้ว
ผมจะไม่กลัวแล้วไอ้ผีตนนี้ นี่ก่อนก่อนตรงนี้มีไฟแช็ก
ไหนนะ
โอ้
ไหนไหนไหน
ย ไปเอา ไป ไปเอานั่นก่อน ไม้กางเขน
นี่ใช่เลยผีแวมไพร์ผีแวมไพร์
โอ๊ย ใจหมด เฮ้ยช่วยด้วย
ไปอะครับ
ผมไม่มีของ ผมไม่มีของ ไอ้เหี้ย
ไปไปไปวิ่ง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 
ไม่เป็นไร
ผมไม่มีของ
วิ่ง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 
เดี๋ยวผมนำเอง
รับรับด้วย
ผมนำเอง
รับที
ผมนำเองเดี๋ยวผมแทงให้มา
วิ่ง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 เร็ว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 ส่องไฟแล้ว
ของกูอยู่ไหน ของกูอยู่ไหน
ออกก่อนออกก่อน
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับไฟฉายครับเอาโอเคไม่ต้องเอาครับวิ่งก่อนเลย
ใช
เอาเอาชื่ออะไร
่ <chuckles>
มาเดี๋ยวผมถือกระจกมา มาไหนอยู่ไหนวะ
มา
อุ้ยอุ้ย
ว้
โอ้โ
อุ้ยอุ้ย
าเอาเลย
ฮไอ้
เหี้ย
เหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอก่อนก่อนเตรียมไฟไฟมันช่วยเปล่าวะ
เหี้ย กูไม่มีแทงหน่อย แทงหน่อย
ไม่รู้ ผมถือเยอะ
แทงหน่อย อ้า
โดนไหม
ยังยังยัง
ยังยังยัง <laughs> แตกตื่นแล้วอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
ไปแล้ว จิตใจมันแหลกสลายไปแล้ว
กระจกเอ๋ยกระจกวิเศษเอ๋ยบอกข้าเถอะ
เฮ้ย คุณจะมาแห่อะไรผม
เฮ้ย อย่าเพิ่งท้าดิ
อุ้ยอุ้ย
โอเค
กูไม่มีของป้องกัน ไอ้เหี้ย
วิ่ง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 แทงไง
จะแทงให้หน่อย
เอาผมถืออยู่ผมถืออยู่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อา
เฮ้ย
อา
เฮ้ยโดนแล้วเหรอ
<laughs> ไปแล้ว
แม่งเอ้ยกระจกผมผมอุตส่าห์ถามว่า อะไรนะ
ว้าโอเค
เหี้ยแม่งอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้
เมื่อกี้
กูเห็นเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โยมขังจะมาอยู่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 
<chuckles> ผมรู้ผมรู้
อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อาเรียบร้อย
อย่าพึ่งอ้ากูโดนอีกแล้วไอ้สัส
<chuckles> ลาก่อนนะ
มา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 
จ่าเวร
ยังยังยังอยู่ในการควบคุมอยู่อุ้ย เขาทำร้ายจ่าชีสของเราไม่ใช่จ่าใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ย
ไม่ใช่ จากกร <chuckles>
โอ้ยก่อนนะมัน เจอเมื่อกี้เห็นแสดง
เมื่อกี้ผมผมแค่ถามว่ากระจกวิเศษเอ๋ยใครเห็นได้ข้าจึงงามเมื่อเด็ดปัตตภีเขาก็บอกผมเลยครับจ่า
เอ้า จากกรแตกอีกแล้ว
สงสัยเขาน่าจะไม่ชอบคุณ <chuckles>
ผีทุกป่าไม่ชอบจากกร
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปเอา
อุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกระดานมันวิ่งมั่วเลย
วิ่งมั่วใช่ไหม ไม่ได้ไปซ้าย
เออ
ซ้ายขวา ซ้ายขวานะ
ไม่ไม่ไม่วิ่งฟุบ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 
ได้
อ๋อเป็นผีโบราณอายุโบราณ
แวมไพร์ทวาย
เอาไป
ไหนวะ
โอ้ไฟช็อต
สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่น
ผีโหดมากจากก่อนโอ้โหมาละกูรู้ว่าตรงนี้มันกันได้
เย้ยมา
โอเคกันได้ก็เฮียแล้ว
ได้ <chuckles>
กันได้ก็เฮียแล้วโดนลากเลยขึ้นลิฟต์แล้วเอาโอ้ยคุณเด็ก
สวัสดีครับวัยรุ่น
เขาอยากให้พี่ได้พักก่อนไง
ไม่ต้องพักไม่อยากพัก
<laughs> ขอร้องล่ะนะ อย่าทำร้ายฉันเลย
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยมาแล้ว
อุ้ยเพียเพียเพียมามา
เฮ้ยโอ้โห แวมไพร์จริงมึงอันนี้แวมไพร์
โอ้ กูไปแล้วใจเจอ
ก่อนนอนก่อนนะเดี๋ยวก็ตื่นละ
<chuckles> นอนนอนพักก่อนนะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับด้วยนะแบกผมกลับด้วย
มืดมาก
อะไร
เฮ้ยหรือว่าเราจะใช้ไฟนั้นวะ
ไปอะไรเลย
เดี๋ยวมา
อะไรนะ
อย่าเล่น ให้คุณ
โอ้โหเดี๋ยวมาปิดประตูเลย
ผมถือพระเยซูไว้ละ
มา
ด้วยพลังแห่งพระเจ้าและพระจีซัสจงคุ้มครอง
อุ้ย
เออ
มาได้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 
เออ
เหี้ย
อะไร
อยู่ว่าพระคริสต์ผมตกพระพระคริสต์ผมพระคริสต์ผมอยู่ไหน
ตรงนี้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 
<chuckles>
<chuckles>
เดี๋ยว <chuckles>
เก็บดิ ไอ้ชี้เครื่องนี้เราช่วยเราหลายรอบแล้วเนี่ยอุ้ยไม่ละ
เออ
อุ้ยอุ้ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านข้าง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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ชี้เครื่องมันจะหมดแล้วนะเหลืออีกรอบเดียวไปละ
เออข้างเดียวข้างเดียว
สวัสดีครับเฮ้ยรอด้วย <chuckles>
<laughs> นี่เอานี่เลย
ไม่ได้เรื่องเลย <chuckles> เอ
<laughs> สปอตไลท์แม่ง
อว่ะ บอกเลยนะ หมดปัญหาเรื่องการ
ไม่มีไฟใครหมดไฟอยู่ใช่อันนี้รับรองไฟกลับมา
ใช่แล้ว คนเราหมดไฟหรือเปล่าอันนั้น บอกเลยว่าความมืดจะไม่มืดอีกต่อไป
ไฟกูหาย
อ้าวหาย
เฮ้ย ช่วยด้วย
เอาไฟหาย อย่าล่วงนะยังเก็บไม่ทันนะ
<giggles> กูเก็บรอเลย <chuckles>
เฮ้ยล่วง
ไหนไหนแทงเองแทงเอง
ว่า
อ้าว
อ้าวไอ้เครื่องนี้เครื่องนี้มันกลัวเครื่องนี้
อ้าวหายไปอะ
เอาจะไปแทงอยู่แล้วเมื่อกี้
เชยเครื่องนี้เหลืออีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมียังมี
เหลืออีกรอบหนึ่งเหรอไอ้เครื่องที่ระเบิดไปแล้วนะ <chuckles>
ไหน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  ย้ายก่อนย้ายก่อน เครื่องนั้นมันหมดแหละ สามรอบ
โอเคมา สวัสดีครับ
เฮ้ยนั่นไง
สวัสดีครับ ไปแล้ว
นี่นี่นี่
ไหนไหนไหนวิ่งไปอยู่
เห็นอยู่แถวนั้น
อย่า
วิ่งไปอยู่
เอ๊ะเน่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 
อย่า
อ้าวหายหายอ่ะ
อย่าวิ่งไปหามันอย่างนั้นสิ
เฮ้ย นี่เนี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นพาคิดพาคิด
ไม่ใช่อันนี้พาคิดแน่นอน มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยหนีวะเฮ้ยตามเปล่าตามเปล่าตามเปล่าพวกเรามันซาเวจอยู่แล้ว
เฮ้ย อย่าพึ่งก็ได้นะเดี๋ยวจะไม่เห็นว่าของตกตรงไหน
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
หลัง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 ตามหลังหลังตามหลัง
เออตรงนั้นแหละเอามัน
สวัสดีครับ อู้
ตายไหม
ได้ได้
เฮ้ยวิ่ง
อุ้ยอุ้ยได้ได้
ได้ได้
ดิครับ
ได้ได้ได้
ไปแล้ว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 
น้องๆเป่าเทียนทั้งหมดเทียนเราจุดตรงไหนบ้างวะข้างบนด้วยโอ้โห
แล้วเป่ายังไงอะ
ชั้นล่างไหม
ตัวซับพลาสมา
ชั้นอ่ะ
ยังไม่พังนี่เหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวอีกหนึ่งครั้ง
ดูดซับพลาสมาไอ้นั่นไงไอ้เครื่องไฟฟ้า
โอเค เดี๋ยวกูไปปรับเป่าเทียนข้างบนนะมึงเป่าเทียนข้างล่างนะ นี่นี่
แต่เลย
เรียบร้อย
เฮ้ยผมยังไม่ได้เป่าเลยอะ
แล้วกู
ตรง
ต่อยังอ่ะ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ไป
ไปแล้
เหลืออะไรเหลืออะไรตัวดูดซับพลาสมานี่ไอ้นี่นี่ในเครื่องเนี่ย
ว เลยยืนรอเลยยืนรอเลยยืนรอเลย
เดี๋ยวเอาย้ายไปตรงกลางมา
มาดิโอ้ไม่ต้องย้ายแล้วไม่ต้องย้ายแล้ว
เอ๊ะ มา โดนแน่
สวัสดีครับวัยรุ่น มาดิ
อุ้ย
ที่ไหนไหน
มา
โอ้จ้าจี
อีพีร้ายโอ้ย
โอ้จ้าจี
นี่แน่โดนไปดิไปละ
กูมือลั่นแล้ว
เหลืออะไรเหลืออะไรเหลืออะไรเกลือไฟเกลือไฟ
เหลือไป แต่มันลากได้นะ
ไม่เห็นไม่ออกมาข้างนอกได้เลยมันบอกว่าออกข้างนอกได้
มันอาจจะแบบแค่ลากมั้ง
เซนเซอร์ตอนนี้มันยังอยู่ข้างในอยู่เลยนี่ อุ้ยอุ้ยมามาเป็นตรงทางเดินตรงทางเดินเอาไม่หายไปไหนวะนี่เอาทางเดินทาง
เฮ้ยเฮ้ยมา
มามามา
เดินทางเดิน
มาเลยมามาดิไม่มันมันมัน
กาบอดกาบอดกาบอดอะ
ไอ เรานี่เก่งกันนอกนอกบ้านนะเนี่ย
กาบอดโบ ไอ้เหี้ยโผล่ข้างหลังเลย
มาดิ เอ้ยเจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้มันชี้ข้างหลังอะ
<laughs> ไม่มีหรอก
นานี
ตัวนี้คือตรง้ไหนวะ ห้องน้ำโอ้ยเชี่ยแล้ว
อ่า <laughs> เรียบร้อย
เชี่ยแล้ว อย่ากูมีเกลือไฟเฮ้ยหล่นแน่นอน
ผมอยู่ข้างนอกอะโชคดีนะจาเวน
ตอนนี้ ตอนนี้ผีอุ้ย
โอ้ยพ่อมึง
เอ้า
นี่แน่เอาโปเกบอลมาโปเกบอลมา
ปาไปแล้วปาเอาเสร็จแล้วเหรอ
ไม่รู้ ได้ปะ
ใช่เหรอมันไม่ขึ้นนะ
เอ้าทำไมไม่ขึ้นนะ
เชี่ยหาแล้วผิดผิดเหรอ
เป็นกระบวนการเปล่าเป็นขั้นตอนเปล่า
ไม่ใช่เกลือไฟเหรอ
ใช่ป่าวะ
มันมีหลายอันเลยนะไอ้สงบก็มีเป็นกังวลก็มีล่าก็มี
สักอันเหรอวะ ดูทรงแล้ว
กูว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
อันไหนอะ
นี่นี่
อันนี้เหรอ
ขนาด
เออ
อันนั้นก็คือแล้ว
น้ำของหลวงพ่อนะ
เอาไปเลยเอาไปชโลมมัน
เฮ้ย มี มีของแบบนี้ขายด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ยไปรับมาจากบาทหลวงท่านหนึ่ง
ไปห้องด้านขวาอะ
ไฟเปิดไฟสู้ไปมา
สวัสดีครับมาเด ฉันไม่กลัวแกหรอก เพราะฉันมีเกลือ สวัสดีครับวัยรุ่น
มาดิถือกระจกอะเนี่ย
พวกคุณก็ใช้ผมผมเป็นที่กันบังดิผมว่าน่าช่วยได้นะ
โอ้จี
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเผื่อของตก
จะจัง
มันกำลังคืบคลานมานะครับ
โอ้ยนี่แน่นี่แน่น้ำหลวงพ่อบอกแล้ว
เอ้า โปเกมอนโปเกมอนคอมโบคอ
มันมันเดินหนีครับ อุ๊ย
เอ้า
ว้าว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 เอามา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 
เดี๋ยวนะ
กระโดดแล้ว
มันเป็นห้องมันเป็นห้อง
เดี๋ยวนะ
ตามมาตามมา
ไอสัตว์
อย่าอย่าไปอย่ามุมอับอย่าไปมุมอับอย่าไปมุมอับเชื่อกูถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไปเลยฉันเลือกนาย
อื
เออ
อ
เย
กระจอก้ผีแวมไพร์
อย่างนั้นเหรอวะ
โอ้นี่โหมดยากอะเนี่ย
มันไม่กระจอกตรงไหนอะพี่มันล่อผมที่บ้องเท่งเลย
มันมึงอะเป็นตัวล่อตีอยู่แล้วตายทุกรอบที่เล่น
แม่ง
ถือกระจกก็โดนทุกรอบ